นี่ครับ
ปิดตาทันท่านแน่นอนครับ
นะปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน
โอ้
เนื้อ ผงคุกลัก ซึ่งผงคุกลักอันเนี้ยผงเยอะลักน้อย ก็จะออกน้ำตาลอ่อนแท้ไหม
ปู่ไข่เบญจภาคีเป็นล้าน ถ้าทำไม่ดีของเขาตัวเอง
หลายคนครับที่หลอมมวลสารแล้วชีวิต พังพินาศ
ใช่
เยอะ
ผม
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง
ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น
คือถ้าตามตำราคือพลังจิตคนเสกก็ต้องได้
ใช่
พลังจิตก็ต้องถึงมวลสารก็ต้องถึงฤกษ์ยามก็ต้องใช่ เห็นไหมฮะถ้าคุณเห็นเนื้อผงคุกลักอันนี้ คุณก็จะรู้ว่าโอ้โห เก่ากว่าปู่เพิ่มและกลางบางแก้ว
ใช่